ตำมั่วนะคะ อย่าเหิมอย่าเห่อทะเยอทะยานอย่าคิดต้องการเที่ยวทำตัวเป็นหัวเรือใหญ่ ถึงระบือมีชื่อก้องฟ้า แล้วสักคราของลวงลงได้ อย่าคิดว่าตัวเลิศล้ำอย่าตามใจตัวเป็นใหญ่พลาดพลั้งลงเมื่อเมื่อไร จะไม่มีใครเอาใจปล้นเปื้อ อย่าอวดอย่าโอ้ว่าโตลือ หากแม้นมีทางชื่อเสียงโด่งดังอย่าได้เหิมเห่อ คนที่ดังกว่าเรามันแบบหรอ ดีกว่าเรายังเกิด อย่าข้ามเมื่อเห็นคนล้มอย่าสมน้ำหน้าคนซื่อขอลาละขอลายละขอลายข้าวแล้วละเออเราอาจจะเจอกับความเจ็บใจเออมันถูกอยู่
ถูกแล้ว
เดี๋ยวร้องใหม่ก็ได้ เดี๋ยวให้ทำอันนี้ก่อนแล้วจะร้องใหม่นะคะ มันนี่หน่อหน่อใหม่ยังบ่เห็ดเลย ก็นี่ไงซุปเห็ดเผาะ แม่ห่อข้าวว่าสิให้พ่อไปนา
อ๋อพ่อจะไปนา
ซุปเห็ดเผาะนะคะมัน
แล้วลูกไม่เห็นได้กินอะไรเลยกับเห็ดเผาะ
มันแซ่บบ่ได้กินดอกเก้งกินบ่เป็น แต่เห็ดยังบ่รู้เลยว่ามันเป็นแบบใด สิมากินเห็ดหยังกินบ่เป็นดอกของมันหายากโลละหกร้อยพุ่นนะคะ
แล้วเหละก็ไม่ให้ลูกกินไง หากินแต่เจ้าของเนาะ
เก่งกินบ่เป็นดอก
นะ
เอ้า บักพริกเบิด
เอาอะไร
บักพริกเบิด ใส่สีหน่วยก็พอ มันเผ็ดค่ะ บ่ได้แพงบักพริกเด้อค่ะเด้อมันเผ็ดบักค่ะ กินบ่ได้นะคะ เดี๋ยวจะเอาบักพริก ไปปิดขวด พริกหมดแล้วปิดขวดแล้วก็เอา มาซาวๆน้ำแล้วก็ตากเลย อุ๊ย ผักบุ้งปลอดสารพิษนะคะ ผักบุ้งบ้านๆค่ะผักบุ้งนาๆนะคะ อันนั้นใส่ถุงบ่ลูกคือใส่นี่จ้ะ ฮะ
เสียวใส่หมอ
อันนี้อ่ะ อันนี้มันมันป๋องไม่เท่ากันนะ อันหนึ่งสิบบาทอันหนึ่งสิบห้าบาทนะนะ มันนี่ดิเธอกับเบิ้งนี่เป็นป๋องมันหน่อยกว่า
<laughs> เอาจะเป็นอะไรล่ะก็เขาซื้อแหม
ห้าโอ้ยใส่หมอสิ ห้าหกเจ็ดสิบห้าบาท